เนี่ยไปงานพวกเราสองคนคืนเนี้ยหนุ่มโสดก็เยอะเยอะแล้วนี่อยากจะบอกนะว่าเราต้องไปเลือกชุดเก๋ๆเออเลือกนี่ฉันได้ชุดนี้แล้วจ้านี่ไม่อยากจะคุยสวยด้วย
โอเค งั้นเราไปเลือกกันดีกว่าเออ ไหนไหนไหน
เอ
สวยตรงไหนคะ
อ และของหล่อนเลยยะ
อันนี
ทำไมสวยไหม
้ ฉันจะแบบว่าคล้องคออะไรอย่างนี้แล้วก็อันนี้ค่ะแล้วแต่เป็น
<laughs>
กระโปรงค่ะ สวยไหมคะ
นี่มันลิเกชัดๆไม่ว่ามันจบมาศาสตร์ไหนเนี่ย
ตรงไหน ตรงไหนฉันเล่น costume มันนะยะหล่อนนี่จ้า
พ่อตุ่มหรือคะตุ้มตุ้ม
นี่จ้าอาจารย์
จบเหอะจบไม่ไหวไม่ไหว
สวยจ้ะ
ของฉันได้สวยกว่าเธอ
สวยฉันละสวย
อ่า
เยอะสวย ฮะ
จบเลยค่ะ พี่อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย แล้วนี่ก็ไม่ห้ามทับเลยอ่ะ
บีบสิวอยู่
โอ้โห เลิกได้แล้วบีบสิวดูสิเละไปทั้งหน้ากระจกแล้วเนี่ย
โอ้ย ดูสิคุณพี่เนี่ยมันขึ้นเต็มแล้วเนี่ยเห็นไหม
พอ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 เพราะว่าถ้าสาวๆเครียดเมื่อไหร่เนี่ย ความสวยก็จะน้อยลง เอาง่ายๆค่ะ ทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยนี่เลยค่ะ นิตยสาร spicy ฉบับนี้ไงคะหน้าปกน้องชมพู่ค่ะ ก็ยังคงรักษาเคล็ดลับดีๆต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไว้ได้อ่านกัน นี่เลยนะจ๊ะสองสาวจะเลือกชุดไปงานให้มั่นใจแล้วต้องดูนี่เลยค่ะ เทคนิคสร้างความมั่นใจด้วยสีเสื้อที่ใส่ไปเราจะได้เป็นสาวที่สวยแซ่บและสวยที่สุดในงานนะจ๊ะ แล้วก็ดูสีผิวกันด้วยนะคะเด็ก
ได้แล้วชุดนี้นะ
ๆและนี่เป็นสิวอย่าบีบหัวสิวนะจ๊ะ เรามีวิธีป้องกันได้ด้วยนี่เลยค่ะ เมนูสู้สิวสาวหน้าใสต้องไม่เคยพลาดสองสาวนี้ก็อ่านได้นะ คือหน้าเราใสอยู่แล้ว เราจะทำยังไงทานอะไรให้หน้าเนี่ย เราใสเหมือนเดิมไม่มีสิวเข้ามากล้ำกรายในใบหน้าเราไงคะ เห็นไหมคะว่านิตยสาร spicy แต่ละเล่ม ไม่เคยทำให้คุณผิดหวังจริง ๆ ค่ะ ฉะนั้น
ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะคะ spicy spicy ค่ะ
spicy spicy ค่ะ
สนับสนุนโดย นิตยสาร Spicy The Best Seller Woman Magazine นิตยสารผู้หญิงที่มียอดขายสูงสุด